ก็ greenpolymer นะครับ เราได้ต้นมะกอกน้ำมาสองต้นนะฮะ เราจะปลูกวันนี้วันที่ห้าธันวาคมวันพ่อนะฮะ ปลูกโดยใช้โพลิเมอร์หนึ่งต้นนะทางขวามือผมนะ อีกต้นหนึ่งไม่ใช่โพลิเมอร์ เราจะมาดูกันว่านะมะกอกน้ำสองต้นนี้จะ ผ่านพ้นฤดูแล้งนี้ไปได้หรือเปล่านะฮะนี่ฮะมาดูนะครับ ผมใช้โพลิเมอร์ไซส์ใหญ่นะฮะวันนี้นี่ผมจะใช้แบบแห้งนะฮะ ประมาณหนึ่งกำมือนะครับโรยลงไป ก้นหลุมนะฮะ ก็ปลูกตามปกตินะฮะหลุมนี้เพื่อสังเกตว่าผมทำเป็นแอ่งนะฮะแอ่งเพื่อที่จะรดน้ำสัปดาห์ละครั้ง แล้วผมก็จะวาง ต้นมะกอกน้ำไปเลยนะฮะ แล้วก็ กลบดินนะฮะ กลบดิน เนี่ยครับ นี่ใช้โพลิเมอร์แบบแห้งนะฮะ นะครับผมจะทำเป็นแอ่งไว้เพื่อที่จะ รดน้ำสัปดาห์ละครั้งนะฮะ นี่ครับต้นนี้มีโพลิเมอร์นะฮะ ส่วนอีกต้นนะครับผมจะปลูกโดยไม่ใช้โพลิเมอร์นะฮะ ไม่ใช้โพลิเมอร์เลยนะฮะหลุมลึกไปนิดนึง โพลิเมอร์จะช่วยได้สิบห้าวันนะฮะแต่สวนผมเนี่ย มารดสัปดาห์ละครั้งนะครับก็จะมีแอ่งเช่นเดียวกันนะ การรดก็จะรดเท่ากันนี่ฮะ มะกอกน้ำ นะ กลบดินลงไปเลยนะฮะ ปลูกแบบ ธรรมชาติเลยนะฮะไม่มีปุ๋ยคอกไม่มีรองพื้นนะฮะ เสร็จแล้วครับอีกขวามือนะครับผมก็จะทำเครื่องหมายไว้ นะ ผูกเชือกสีขาวไว้นะฮะ นี่ตรงนี้ใช้โพลิเมอร์นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ